เอามานี่
ไม่ไป
เจมส์เตะไอ้ข้างล่างสุดออกเด้ ไอ้หัวกะโหลกอ่ะ นะเตะมันออกเด้อ เตะไอ้ดาวออก เตะดาวออกครับเตะอาดาวออกครับเจมส์เตะดาวออก
เอาแล้วชวนมาแม่
ชนเยสเอาเป็นไง
เอา
ขอ20
ไอมาเลยเร็ว
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ต้องไหน เฮ้ยเหลือที่ไว้ด้วยนะ
มันเป็นแคนนะเนี่ย
ก็แค่นั่นแหละ
มันต้องเข้ามาให้ทันนะ ถ้าเกิดมีอันนั้นละ
โอ้ ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
เราบอกโซดอยู่แม่งจะมาไหมอะ
ไอ้วันนี้เล่นได้อะไร
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น คนที่ไหนได้เล่นกับหมูโอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้อย่าดิ้นครับอย่าดิ้นดิ้นครับอย่าดิ้น
ที่10 ธันวาเล่นครบได้5,000
ไอเจมส์เล่นซองได้เหรอวะ
เอ้ยได้อ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ2มาเลือกวันที่เท่าไหร่
ไอมาย่อง
วันที่เท่าไหร่
โซดมาแล้วโซดมาแล้ว
มาดิ
มาแล้วเร็วเร็วเร็วโหลดอยู่แป๊บนึง เล่นยังอ่ะ
แบงค์ขยับหน่อย
ใครออนบ้างวะ ตามเจมไปดีกว่า
ไอมายัง
มาแล้ว โอ้โหแคนเราหัวกันโหลก ฮะ ซื้อปืนอากาศมาดูอะ
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
อ๋อ
ตัวเองนะไม่ใช่คนอื่น เอ๊ะเนี่ย E S C R ลายพราง อุ้ยเสาะ
เฮ้ยมันต้องจุดนี่ว่ะไอมาไหมอ่ะไอ
พกพัง
มาได้
เดี๋ยว มีดกูไปไหน
ไอมานะเดี๋ยวรอ เออ ไม่เคยวอล77อะลองวอดู อ่าแล้วอ่าแล้ว
อ่ะมาแล้ว เล่นปืนนะ
มายัง ไม่เป็นไรเอายศมาเจม ไปเจอกับแคนเวล7วะไม่เป็นไร
ดูแคนนะ แคนเวล7
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
แคนสามดอกอะ
แคนเวล7ไม่ก็เล่นหรอกมั้ง
ไม่รู้อะ น่าจะ132ไอมายังเนี่ยไอ
อาร์ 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 อาร์
โอ้
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
อาร์ คิด ไหวหรือ คิด
เจมส์ส่งลิงก์ให้บักโซดดิ
เค 2 เก้า
รอไปแล้ว บอกว่ารอแป๊บนึงละ
สู้ไม่ไหวหรอกมั้ง คิดทั้งทีมเลย
เจม ไม่ไหวหรอก
ฮะ
คิดทั้งทีมเลย
โอ้
เฮ้ยอาร์
ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ไม่ให้เตะยังไงอะ
กากบาทไป